ถือเป็นเรื่องราวดีๆ ให้แฟนๆ ได้ฮือฮากันอีกแล้ว เมื่อแพนเค้กเปิดใจถึงเรื่องที่ตนได้ควงคู่สารวัตรหมี พันตำรวจตรีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ไปให้สัมภาษณ์คู่กัน พร้อมกับแช๊ะภาพหวานลงในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง โดยแพนบอกว่าไม่ได้เป็นการเปิดตัว ส่วนความสัมพันธ์ก็ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าแฟน โดยขอดูแลกันไปเรื่อยๆก่อน
ไม่ได้เปิดเป็นทางการก็ปกติเพียงแต่ว่าก็พี่ๆก็เอ่อขอมาก็เป็นพี่ๆที่คุ้นเคยกันนะคะก็ก็เลยคิดว่าก็น่าจะโอเคก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
อืม ครับ เราตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะแบบรับและให้สัมภาษณ์คู่กันแบบนี้
ก็ไม่นะคะแต่ว่าคือคือสำหรับแพนมันอาจจะเป็นเป็นอะไรที่เราเราทำกันอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามันก็ก็ต้องต้องคิดพิจารณานิดนึงเพราะว่าอีกคนที่ไม่ได้ทำอาชีพเหมือนกับเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างต้องต้องเอ่อดูทุกอย่างให้ให้รอบคอบค่ะ
อืม
น้องแพรสบายใจขึ้นไหมเพราะต่อไปนี้ก็ไม่มีคนถามแล้วว่าอ่ะพี่หมีว่ายังไงอะไรยังไง
เออมีพี่ออกมาพูดแล้ว
เออก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเราก็ยังทำทุกอย่างตามปกตินะคะ
ส่วนฉายาหมีทำมึนที่ตัวได้รับนั้นแพนเค้กก็ไม่รู้สึกซีเรียสกับฉายานี้ค่ะ
ก็คำว่าขอบคุณน่าจะโอเคดีกว่าค่ะ
อย่างที่พี่หมีก็ว่าไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวแพนพูดแทนแล้วกันค่ะขอบคุณมาก
happy
โอเคเลยค่ะโอ้มันน่ารักนะคะ มันน่ารักค่ะก็ต้องขอบคุณมากเลยมันดูอยู่อยู่ในโลกของตุ๊กตาหมีค่ะดีค่ะ
ไปเลยไหมครับที่พี่สื่อมวลชน